สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาที่ คลองบางไผ่นะหรือว่าคลองไผ่นะเนี่ยอยู่ข้างหลังชายป่าเนี่ย บังเอิญว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันเดี๋ยวเรามาดูน้ำในคลองเนี่ยมันมีเยอะแค่ไหนนะ คือปกติตรงนี้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีแต่ต้นหญ้า ต้นสโหน เพียบเลยนะหรือว่าหญ้าไผ่น้ำอะไรเพียบ นะ หรือว่าเอเนี่ยเนี่ย แต่วันนี้ ฝนตกติดต่อกันหลายวันน้ำเริ่มมาแล้วไปนี่ฮะ ชัดเจนเลยฮะความงามของธรรมชาติฮะน้ำสีขาวขุ่นเลยนะ ก็ เป็นน้ำที่ไหลมาจาก นู่นแหละ อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่นะ อ่างเก็บน้ำบางไผ่นะเนี่ย ไหลลงมาในคลองไผ่นะตรงนี้ก็เรียกว่าคลองไผ่นะ เนี่ยน้ำก็จะไหลลงนู่นละไปทะเลนะฮะนะ ไหลลงทะเล ผ่านด้านหลังของ แผนกกบรฮะนะเข้าไปนู่นเลยฮะนะลงไปเลยลงไปทะเลนะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย ดูนะบรรยากาศชายคลองก็โอ้สวยงามฮะวิวสวยนะ วันนี้อากาศดีนะ อากาศทางเดินวิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะ วันนี้อากาศดี วิวที่คลอง ไผ่ของเราเนี่ยนะ เสียงนกที่ร้องก็เป็นเสียงนกกวักนะ หรือว่านกไก่นาอยู่มีเยอะฮะอยู่ตามชายคลอง นี่ฮะนี่ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย ก่อนหน้านั้น ตรงกลางที่เป็นน้ำมีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยมีต้นต้นหญ้าต้นวัชพืชนะต้นไม้ที่ เกิดตามคลองอะริมคลองอะ แต่ตอนนี้โดน น้ำท่วมไปหมดแล้วนะ โน่นไหลลงไปโน่นละ ส่งลงไปทะเลนั่นแหละ มาดูมุมนี้ยิ่งเป็นวิวสวยๆให้ชมกันฮะเนี่ย ตรงฝั่งนั้นก็จะเป็นเหมือนกับเขื่อน ให้มันไหลลง นะ น้ำก็จะไหลลงไป นู่นแหละลงไปทะเล นี่แหละ บรรยากาศสวยๆงามๆกันนะนั่นเลยก็เก็บมาฝากนะ บรรยากาศวิวแบบนี้มีต้นตาลเดี่ยวอยู่ แบบสวยงามโอ้โหนกบินข้างล่างก็สวยงามนะ นี่แหละ สวยงามจริงๆฮะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ